ดวงชะตาคนเกิดปีเถาะ สิบสาม พฤศจิกายน ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรัพย์ก้อนใหญ่จะหล่นทับ ความรักจะวิ่งเข้าหา ทำการสิ่งใดจะสำเร็จสมใจปรารถนา ผู้ใหญ่จะอุปการะ จับพลัดจับผลู จะได้ความรักไม่ทันตั้งตัว ดวงชะตาท่านตกอยู่ภายใต้อิทธิพลดาวศุกร์ ในระยะที่ดาวศุกร์ได้เคลื่อนจรได้ตำแหน่งเกษตรในราศีตุล ความหมายอันสำคัญได้แก่ งานราชการ ราชวัง ศิลปะ ศิลปิน ของตกแต่งสวยงาม เครื่องประดับต่างๆ การเปลี่ยนแปลงในสิ่งใหม่ๆ การเงิน และความรัก ถ้าท่านเกี่ยวข้องงานในด้านราชการ ราชวัง โอกาสทองกำลังจะเป็นของท่าน ยิ่งถ้ากำลังจะเกิดการเลื่อนยศขึ้นตำแหน่ง โชคดีของท่านจะเหมือนบุญวาสนาเสริมส่ง ท่านผู้ใหญ่จะอุปการะเกื้อกูลดุจดังลูกหลาน ถ้ากำลังจะเข้าสอบในด้านราชการ ราชวัง ท่านจะสมปรารถนา งานในด้านศิลปะต่างๆ ของสวยงาม เครื่องประดับตกแต่งจะเกิดความก้าวหน้าไปด้วยดี งานในด้านศิลปินนักแสดงท่านจะสำเร็จดังใจหมาย หรืองานจะเข้ามามากขึ้นในระยะนี้ ด้านความรักกำลังจะหล่นใส่ โชคลาภใหญ่จะตกมาถึงท่าน ความรักจะวิ่งเข้าหา จับพลัดจับผลู ความรักจะเกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัว คนโสดความรักที่หมายปองกับใครสักคน เส้นทางจะราบรื่นและแจ่มใสในการสานความสัมพันธ์ในระยะนี้ ระวังการลงเอยแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าพลาดพลั้งสมควรจะสู่ขอตามประเพณีได้เลย แต่มีความรักอยู่แล้วเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เปิดตัวต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือสู่ขอเป็นทางการ เรื่องสุขภาพอาจจะต้องปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ได้บ้าง เรื่องบุตรบริวารหรือลูกน้องระยะนี้อาจจะทำให้ต้องหงุดหงิดขึ้นมาบ้าง อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในด้านของเก่าแก่โบราณ หรือเกี่ยวไปในทางสิ่งลี้ลับต่างๆ การเดินทางไกลหรือต่างแดนควรงดเว้นในช่วงนี้ แต่เกิดจำต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในสิ่งลี้ลับ แสดงว่าท่านมีอดีตที่ผูกพันกันอยู่กับสิ่งนั้น หรืออย่างน้อยช่วงนี้ท่านอาจจะต้องไปงานอวมงคลของใครสักคน เช่นงานศพคนเสียชีวิตเป็นต้น